นี่นี่นี่มันมีมันมีควันด้วยแม่มาดู นี่มันมีควันด้วยเห็นไหม
อ๋อนี่ไงมีไอพ่นด้วยโอ้ยไปไม่ทัน
มันเป็นท่อไอเสีย มีเพลงด้วยเหรอล่ะ
อืม
ไปไปเร็ว
โปแปน Channel อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้ พ่อแบงค์พาพี่แปนมาออกกำลังกายแถวๆบ้านนะครับ
โอเค
เราจะมาวิ่งกัน แถมพี่แปนเอา
โอเคค่ะ
รถมาด้วย
รถอะไรเอ่ย
มันเป็นรถบังคับ
รถบังคับ
ใช่
ไหนดูหน่อย
นี่ไงโอ้ย จริงๆแล้วรถคันนี้นะครับมันมีควันด้วย
เหรอครับ
เดี๋ยวต้องไปดูกันแล้วมันมีไฟนะถ้ามันมืดถ้ามันมืดมันจะมีไฟด้วย นี่นี่นี่มันมีมันมีควันด้วยแม่มาดู นี่มันมีควันด้วยเห็นไหม
อ๋อนี่ไงมีไอพ่นด้วยโอ้ยไปไม่ทัน
มันเป็นท่อไอเสีย มีเพลงด้วยเหรอล่ะ
อืม
ไปไปเร็ว มารถวิ่งตามพ่อเลย
ไป
รถวิ่งตามพ่อเลย
เย้ อ้วนวิ่งวิ่งอ้วนวิ่งวิ่ง วิ่ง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 พี่แปนมา ว้าวสไปเดอร์แมนตามไป
โอ้วันนี้พี่แปน เป็นสไปเดอร์แมนนะ
ไปเลย มีหน้ากากด้วยไปวิ่ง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  วิ่ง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 
มามามา
จันวิ่งด้วย พี่แปนวิ่งด้วย
ฮึบฮึบฮึบ
ไปวิ่ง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 
จริงๆที่นี่มันเป็น หมู่บ้านแถวๆนี้นะครับ แถวๆบ้านเราเนาะมันจะเป็นมันจะเป็นซอยหมู่บ้านที่ว่าคนเขามาออกกำลังกายกัน
ได้ ใช่
คนเขาจะมาวิ่งแต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
เราก็เลยพาเด็กๆออกมาได้เนาะ
ครับ
ไป
ไปต่อแล้วไปพี่แปนวิ่งไป
ไป
ตามไม่ทันรถ
โอ้ยดูตัวเล็กวิ่งเก่งมากเลย้
โอ ยอ้วนวิ่งเก่งจังเลย โย่ โย่แม่ก็วิ่งด้วยไปแล้ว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  ว้าวไม่ทันไม่ทันเร็วๆมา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 
เย้โอ้โหเก่งจังเลย
เอาอ้วนมาลดพุง
ฮะ
ว้าว
เอาแม็กได้รอบนึงแล้วเนี่ย เอาแม็กได้รอบแล้ว
ว้าว
จอดไว้ข้างนอกเลยเหรอแม็กรถ ครับพี่ อ๋อ
ระวังรถครับ อ้วนพักอีกแล้ว
มีหมูเหนื่อย
รู้สึกคุณจะพักบ่อยมากเลยนะครับอ้วนครับ
มีหมูเหนื่อยหมูเหนื่อย
ฮะอ้วนครับ คุณพักบ่อยจังเลยครับ
อ่า ไม่ไหวครับไม่ไหว
พักอีกแล้วครับ
หมดแรงน้ำข้าวต้มอุ้ยพี่แฟนถ้าเจออะไรก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
มันเป็นทุ่งน้ำ ทุ่งหญ้าสวรรณา
โอ้
ซึ่งเป็นป่าดงดิบ
พลัง เดือดวัด
อืมไป
ไป
วิ่งไป เย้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 
ไป
สรุปว่านะครับมีคนจูงมือพ่อกลับบ้าน นั่นก็คือว่านั่นเองเหนื่อยแล้ว
แทนอ้วนไม่ไหวแล้วอ้วนแบบ
อ้วนเหนื่อยแล้ว
เดินดักหน้าแบบว่าอุ้มอ้วนเถอะ
อ้วนเดินดักหน้าอ้วนวิ อ้วนจูงกับมือพ่อกลับบ้าน
ได้โปรดอุ้มอ้วนเถอะ
ว้าไปไปกลับไปรถเร็วเราจะกลับไปรถแล้วนะ
ฟังเดือดฟัด
ไปเลยไปไปเลย
ไปเลยวิ่งตามพี่แปนไป
ฮึบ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  ไปวิ่ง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 ไปรถเร็ว
วิ่งไปเลย
เอ้ เอ้เย่เย่
วิ่งเอียงไป
เย่เย่เย่
ไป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 
หนักพุงหรือหนักตูด
ทั้งตุงทั้งพุงทั้งตูดเลยค่ะ
<laughs> อ่า มีคนเหนื่อย
เหนื่อยอ่ะ
มีคนเหนื่อย มีคนเหนื่อย
แต่แฟนหมดพลังยังครับ
อีกนิดนึงก็ใกล้จะหมดแล้ว
หมด แบตตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ห้า
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ใกล้หมดแล้ว
เหรอครับ
ต้องเดินพ่อเก็บ เก็บ แบตมาด้วย
เหรอ เก็บแบตไว้
เก็บพลังมาด้วย
ใช่ไหม
เก็บพลังไปด้วย
อือหือ
ถ้าเดินไปพลังมันจะเติมอัตโนมัติ
โอ้โห มันแบบสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ มันเป็น The Flash สุดยอดมากเลย มันเก็บพลังได้ด้วยใช่ไหม คุณอุ้มเป็นไงบ้าง ทางนู้นไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ทางนู้นถึงกับจูงแล้วครับ
ถึงก็ต้องลากกันแล้วครับ แปลงร่างพี่แปนเป็นสไปเดอร์แมน
ไอรอนแมน
เป็นสไปเดอร์แมนมันต้องโหนเสาได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ปกตินกก็ชอบโหนเสา
โอ้โห ขี้โม้จริงๆ
โหนเสาตอนนั้นนะ
<laughs> เหรอ ไปไหนแล้วอะเครื่องบิน
สไปเดอร์แมนกับเดอะแฟลชรวมกันเป็นสไปเดอร์แมนเดอะแฟลช
Spider Flash
ไปเดอะแฟลช
Spider Flash
ไปเดอะแฟลช
ท่ายังไง ท่า Spider Flash เป็นท่าไหน โย่ โอ้ อ้าว ทางนี้อุ้มแล้วนะครับ
มีการกุ้มอุ้มกันเกิดขึ้น
ทางนี้อุ้มแล้ว
<laughs> มีการอุ้มกันเกิดขึ้นนะครับ
อ้วน อ้วนครับ
เดี๋ยว ไป
ทำไมอ้วนไม่เดินล่ะลูก แบบนี้อ้วนก็
มีคนอ้อนให้พ่ออุ้มแล้ว
เมื่อไรจะผอมเนี่ย
สไปเดอร์แมน แฟลช
หืม
แต่ระวังรถลูก
ไปเดอะแฟลช
กรอบเป็นลูกลิงแล้วครับ
สไปเดอร์แฟลช อ้วนเป็นลิง ไปเดอะแฟลช
<laughs> ลูกลิง ดูลูกลิงเกาะ <laughs> ลูกลิงบ๊ายบายหน่อย
บาย
บ๊ายบายนะ
บายหน่อยจะกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เราก็คงต้องกลับบ้านแล้ว
ใช่แล้วเพราะว่ามันจะมืดแล้ว
ใช่มันจะมืดแล้วนะครับแสงมันจะหมดแล้ว
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วนะ
บ๊ายบายไม่หยุดเลย คือแบบหมดแล้วจริงๆอ่ะพลังอ่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องโปเนาะ
และน้องแปนด้วยครับ
น้องโปจะได้มีแรงเดินกลับ
พี่แปน เอาพี่แปน
บาย
บ๊ายบาย มีแรงเดินกลับไหม
ไปแล้วไปที่รถแล้ว
ไปแล้ว